อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
ช่วงอู้จ๋าสนทนาวันนี้นะเจ้าข้าเจ้าป่าคุณผู้ชมมาสัมผัสกับธรรมชาติ วิถีชีวิตแล้วก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นเจ้า โดยเฉพาะวัฒนธรรมวิถีชีวิตที่เกี่ยวข้องระหว่างคนกับไก่ที่บ้านเหล่าป่าก๋อยตำบลน้ำดิบอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนเจ้าเราจะได้มาอู้จ๋าในเรื่องของไก่เหล่าป่าก๋อยเจ้าคุณผู้ชม ไก่เหล่าป่าก๋อยคือไก่อะหยังวันนี้จะได้มาอู้จ๋ากับปราชญ์ชาวบ้านเจ้า ขอแนะนำผู้ร่วมรายการกันก่อนเลยนะเจ้านั่งอยู่ตั้งข้างของข้าเจ้านะเจ้า คุณครูอุปถัมภ์ใจทัน ปราชญ์ชาวบ้านเจ้า
สวัสดีครับ
ครูนิ่มสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
วันนี้ขออนุญาตมาบุกถึงถิ่นเลยนะเจ้า
ครับ
ได้มีโอกาสมานั่งอยู่ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นสังเวียนไก่ก็เจ้า
สังเวียนไก่ครับ
สังเวียนไก่เลยนะเจ้า ข้าเจ้าเคยได้ยินชื่อไก่เหล่าป่าก๋อยมาเมื่อแล้วเจ้า แต่วันนี้ขอให้ครูนิ่มได้มาบอกแหมกำเจ้าไก่เหล่าป่าก๋อยนี่ไก่อะหยังเจ้า
ครับสำหรับไก่เหล่าป่าก๋อยที่เฮาหันอยู่นี่นะครับ ก็เป็นไก่พื้นเมืองที่ชาวบ้านเปิ้นเลี้ยงกันมาตั้งแต่โบราณกาลละเนาะ
เจ้า
ตั้งแต่เกิดเกิดฮู้มาฮู้กำโคนมาก็หันเปิ้นเลี้ยง แล้วทีนี้ไก่ที่เลี้ยงกันอยู่ตึงวันนี้แบ่งกันได้จะเป็นสามประเภทด้วยกันนะครับหนึ่งไก่เก่งก็คือไก่โจรนี่เนาะโจรเก่ง
เจ้า อ่าเป็นไก่ไก่เหล่าป่าก๋อยนี่คือไก่ชน
ครับแล้วก็ไก่โก้คือไก่สวยงามโก้เก๋เป็นนายแบบ
อืม อ๋อ ไก่โก้โก้เก๋
เลี้ยงไว้ประดับบารมีอย่างเช่นไก่เหลืองหางขาวของพิษณุโลกเนาะแล้วก็ก็เก่งเก่งโก้แล้วก็เก่งไก่
เจ้า อืม เก๋ง
แกง
แกง
เอาไว้เก่ง <laughs> เอาไว้
เก่งโก้แกง
เอ่อเอาแกงนี่เป็นอย่างไรก็คือไก่เนื้อทั่วไป
เจ้า
เนาะอย่าเลี้ยงไว้เพื่อที่จะเวลาเยี่ยนให้เยี่ยสวนเปิ้นลงแขกเปิ้นก็เอาไก่นี่ไปเก่งใส่บะฟักใส่หยวกเลี้ยงกันเนาะห่อนึ่งอีกอะแล้วทีนี้ไก่เก่งเนี่ยไก่จนเมื่อก่อนนี้ก็มีหลากหลายสายพันธุ์แต่ปัจจุบันเนี่ยเปิ้นคัดเน้นเอาไก่ที่เก่งที่สุดในสายพันธุ์ทุกๆสายพันธุ์นะครับเพื่อที่จะครองความชนะเพื่อจะสร้างรายได้มูลค่าเพิ่มได้
อืมเจ้า อืม
นี่นะครับก็เลยคัดพันธุ์เก่งๆก็คือไก่ลาปะก๋อยก็เป็นสายพันธุ์หนึ่งที่ได้รับการคัดเลือกมาเป็นไก่จนได้รับตำนานแล้วก็ขึ้นไปถึงระดับประเทศและทุกวันนี้จะเริ่มส่งออกไปทั้งจีนทั้งอินโดทั้งลาวทั้งประเทศเพื่อนบ้าน
เจ้า เจ้า โอ้โหสุดยอดแต่แต่เลยเจ้า
เนาะ ครับ แล้วก็ทำให้เกิดการที่ว่าพัฒนาการเลี้ยงจากวิถีชีวิตเดิมๆเลี้ยงไว้หลังบ้านสี่ห้าตัว เจ้านายแขกมาก็เอามาต้มมาแกงเลี้ยงกันเพราะเมื่อก่อนมันมีห้างตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอย่างนี้
อืม เจ้า
เนาะมีไก่อยู่หลังบ้านก็เอามาแกงมาสู่กันแล้วทีนี้ต่อมาเนี่ยด้วยมูลค่าเพิ่มของไก่ที่เก่งเนี่ยมันก็กินบะลงเนาะ
อืม เจ้า อืม
โตหลายปานน่ะ
แม่นเจ้า
<laughs> ก็เลยก็ว่าต้องเอามาขยายพันธุ์แล้วก็เอามาพัฒนาสายพันธุ์ให้เก่งขึ้นไปแหมติ๊กๆเพื่อให้
อืม
เกิดมูลค่าเพิ่มเพราะฉะนั้นไก่ที่ชาวบ้านเลี้ยงเมื่อก่อนกิโลหกสิบบาทเมื่อก่อนโลอันนั้นจากเลี้ยงไก่เก่งก็ไปเป็นไก่เก่งเพื่อที่จะได้มูลค่าเพิ่มพอได้ไก่เก่งแล้วเนี่ยเปิ้นขายตัวหนึ่งเฉลี่ยแล้วอ่ะเริ่มต้นที่ห้าร้อยแล้วตัวขายไก่กิโลหนึ่งแปดสิบบาท
เจ้า เจ้า
ตัวหนึ่งมีสองกิโลก็ได้ร้อยหกสิบ
อืม
ถ้าถ้าเป็นน้องจะเอาจะเลี้ยงตัวไหนเนี่ยเนาะก็เป็นคำถามเพราะฉะนั้นการพัฒนาก็เกิดขึ้นแล้วองค์องค์กรท้องถิ่นเนาะอ่าอย่างเช่นอ่าองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำดิบรวมทั้งปศุสัตว์รวมทั้งทุกภาคส่วนในชุมชนเปิ้นก็เลยมาหันมาส่งเสริมโดยการทำวิสาหกิจชุมชนตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนขึ้นมานะครับ
เจ้า อืม เจ้า
ในขณะที่กลุ่มอื่นไปบ่รอดแต่
อืม
กลุ่มไก่ไปได้
เจ้า
นะครับเพราะว่าอยู่ในวิถีชีวิตไม่ได้มานั่งเฝ้าอยู่วันค่ำ
อ๋อ
ก็เลี้ยงไว้หลังบ้านถึงเวลาใหญ่มาก็ยับเป็นหนุ่มมายับประลองถ้าเก่งก็มี
เจ้า เหมือน
มูลค่าเพิ่ม
เจ้า เหมือนเป็นอาชีพเสริมไปโตยนะเจ้า
ครับ ส่วนใหญ่แล้วเปิ้นจะทำเป็นอาชีพเสริมครับ
เดิม เจ้า อันแสดงว่าเปิ้นมีอาชีพหลักอยู่เดิมในชุมชนของเฮาอะเจ้า เปิ้นประกอบอาชีพอะหยังจะได้พ่องเจ้า
ก็โดยโดยพื้นฐานเนาะหน้านาก็ทำนา
เจ้า
เสร็จจากนาก็เข้าสวน
อ่า
ปลูกบะลำไยบะม่วง
เจ้า
สวนทั้งพืชล้มลุกพืชยืนต้นอย่างเงี้ย
เจ้า
พอมีเวลาว่างก็เอาไก่มาอาบน้ำฟิตซ้อมโจนกันแข่งกัน
เออ เจ้า
อ่าเนี่ยครับ
เจ้า ก็คือเป็น คือแสดงว่าไก่ ไก่เหล่าป่าก๋อยเนี่ย เป็นไก่ที่มีลักษณะเฉพาะ มีความโดดเด่น มีความเก่ง
ครับ
ลักษณะเฉพาะของไก่เหล่าป่าก๋อยที่บ้านน้ำดิบเนี่ยเจ้าเป็นจะได้เจ้า
ลักษณะโดดเด่นของไก่ลาปะก๋อยเนี่ยจากรูปร่างภายนอกพออาจจะแทบจะมาหูจัก
อืม
ว่าอันนี้ไก่ลาปะก๋อยเนอร์
เจ้า
แต่ถ้าพอเอาลองประลองเอาซ้อมดูนะครับด้วยสไตล์การการโจรของเปิ้ล
เจ้า
เนาะเปิ้ลจะเป็นไก่สายบุกสายบู๊
อืม
เป็นประเภทไฟเตอร์
เจ้า
นะ ถอยหลังมาเป็น
อ๋อเดินหน้าอย่างเดียว
เคยหัน ครับเคยเห็นเขาซ้ายตีเนาะ
เจ้า
รถถังอย่างเงี้ย
อ๋อ
หมูเนี้ยสไตล์เดียวกับเหล่าปะก๋อยคือลุยเข้าไปตี แล้วก็ ไก่เหล่าปะก๋อยเนี่ยจะโดดเด่นกว่าเพื่อนที่
เจ้า
ไก่โดยทั่วไปโดยธรรมชาติจะจิกหัวคู่ต่อสู้แล้วตี
อืม
ซึ่งมันหลบได้
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นไก่เหล่าปะก๋อยเนี่ยเข้าไปถึงตัวกับเปียเราเปียตัวเปียไล่เปียนี่
เจ้า
แล้วไปปะยุ่มเอาขนเพื่อนออกมาแหม
อ๋อ
ก็ ก็เลยกลายเป็นลักษณะเด่นของ
คือสู้จนถึงที่สุด
ครับคือบูดุดัน
อ่า เจ้าอันนี้
แล้วก็
อันนี้เลยแม่นก่อเจ้า
ประมาณนี้เลยครับ
อันนี้คือเป็นป้อปันก่อเจ้า
ลักษณะของพ่อพันธุ์เหล่าปะก๋อยที่ที่กำลังได้รับความนิยมประเดียวเนาะแล้วอันนี้ตัวแม่ก็เป็น
อืม หยิบออกมาดูได้ก่อ <laughs>
ได้เลยครับ มานั้นเปิ้ลให้ใครออกมานะครับ
อันนี้เปิ้ลใครออกมาแล้วนะ เปิ้ลท้องแล้วเนาะ
อ่า มาเดี๋ยวก่อนลูก
ดุก็เจ้า
ก็ ถ้ากลับ
ถ้ากับเจ้าของนี่บ่ดุเนาะ
บดุครับแต่ถ้าแต่ถ้า
ถ้าลงสังเวียนปุ๊บ
ถ้าเจอกู้ต่อสู้ก็บัดถอยละ
อ่า อันนี้ อันนี้คือ โอ้ ขนเปิ้ลเงาเนาะ
ครับคือ ไก่งามเพราะขน
คนงามเพราะแต่ง
ถูกต้องครับ <laughs> เพราะว่าอย่างไก่เนี่ยถ้าไก่ขนเงางามอย่างเงี้ยคือมันบ่งบอกถึงความสมบูรณ์
<laughs> เจ้า เจ้า อื
เนาะ
ม
แล้วอย่างแม่พันธุ์เนี่ยขนขนเงาอย่างเงี้ยความสมบูรณ์พร้อมที่จะ
เจ้า
ถ่ายทอดพันธุกรรม เนาะอย่างตัวนี้เปิ้ลก็เขาก็ต้องบำรุงเปิ้ลเพื่อที่จะได้เปิ้ลมี
อืม
การถ่ายทอดพันธุ์ที่ดี
นี่เปิ้ลจะบัดจิกน้องเนาะ
บัจจิกครับ
<laughs> เจ้า
อันนี้อันนี้เคยคนละมีคนมาเอวหามั้น
โอ คุณผู้ชมเจ้าขนเปิ้ลงามแล้วก็นุ่มแต๊ะๆเลย พอใกล้ๆนี่คือเปิ้ลเหลือบเขียวเนาะ
ครับ
อ๋อ
อันนี้เปิ้ลฮ้องว่าไก่ ปูเขียว
เจ้า
ไก่เขียวอ่าอันนี้ไก่ปูเขียวเนาะแล้วอันนั้นก็แม่ดอกอย่าคือ
เจ้า อันนี้คือแม่พันธุ์
แม่พันธุ์ที่ว่าสีขาวนะเพราะว่าสีดอก
เจ้า อ๋อเปิ้ล
ครับ
ถ้าเกิดเป็นแม่พันธุ์นี่เปิ้ลจะมีสีขาวแซม
ครับตัวปูก็เหมือนกันครับบางตัวเปิ้ลก็จะมีขนขาวแซม
เจ้า
ที่หัวที่ไหล่
อืม
สองข้างหางเนี่ยตัวนี้มีหางขาวหน่อย
เจ้า อืม
นะครับแล้วก็ที่หัวเข่า
เจ้า การเพาะพันธุ์การเลี้ยงอะอย่างนี้ยากกว่าเจ้า
ก็ถ้า คนที่เคยเลี้ยงไก่ก็บ่ถือว่ายากเนาะคือ
เจ้า
ตื่นเช้ามาก็เอาเข้า เอาอาหารให้เปิ้ลเปิ้ลก็จะไปคุ้ยเคียตามใต้ต้นลำไยกินมดกินปวก เพื่อที่จะ เพิ่มประเภทกินมดกินปวกก็เป็นแคลเซียมเป็นโปรตีนเป็น
อืม
อาหารเสริมเปิ้ลกินหญ้านอกจากข้าวหรืออาหารที่เฮาฮื้อ
เจ้า
นะครับแล้วทีนี้
เจ้า
แม่พันธุ์เขาก็จะมีโรงเรือนแปลงหางไข่ให้เปิ้ลถึงเวลาเปิ้ลก็ไปหางไข่ อ่าแต่เปิ้ลก็ต้องเขาก็ต้องระวังนกกระปูด ระวังงูที่จะไปกินไข่เอาลักเอาไข่เฮาแหมอันนั้นคือศัตรูเนาะ
อืม อ๋อเจ้า เจ้า
งูแหมอย่างหนึ่งแล้วก็ศัตรูมันก็เขามาลักไข่
อันนี้คือต้องมีระบบป้องกันอย่างดี
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้
อ๋อเจ้า
อันนี้ก็คือ
ต้องมีคนเฝ้าเนาะ
พื้นพื้นฐานพื้นฐานการเลี้ยงไก่ทั่วไปของชาวบ้านที่เปิ้นตึงเลี้ยงไว้หลังบ้านแล้วเนาะ
เจ้า
แล้วก็อย่างปัจจุบันนี้มันเริ่มเข้ามาเป็นสู่ระบบฟาร์มเพาะพันธุ์เป็นอย่างที่จะทำในเชิงพาณิชย์ แต่ก็หลายรายก็ประสบความสำเร็จหลายรายก็ล้มเหลวเพราะเพราะว่า
อืม
คนที่จะทำเป็นอาชีพจริงๆได้เนี่ยจะต้องมีความรู้เรื่องตลาดแล้วก็ความรู้เรื่องไก่ชน
อืม แล้วก็ต้องมีใจฮักตวยนะเจ้า
นะครับ อันนี้สำคัญครับต้องมีใจฮักครับ
แล้วโรคล่ะเจ้า มันมีโรคอะหยังที่เราต้องเฝ้าระวังก่อเจ้า
คืออย่างเรื่องโรคเรื่องการสุขาภิบาลในซุ้มเนาะอย่างเงี้ยน้องเหม็นขี้ไก่ของมาเดือนนะ
เจ้า โอ้ บ่ได้กลิ่นเลย
เนาะก็อันนี้ก็คือว่าการสุขาภิบาลในฟาร์มเราต้องสะอาด
เจ้า
หนึ่งเป็นสุขภาพที่ดีต่อไก่แล้วก็ต่อคนตัว
อืม แม่น
นะครับแล้วที่สำคัญทางสำนักงานปศุสัตว์เพื่อก็มีการมาอบรมมาให้การดูแลรักษาป้องกันโรค
เจ้า
แล้วก็การเคลื่อนย้ายเนี่ยเขาก็จะต้องมีระบบมีขั้นตอนการส่งการเช็คโรคเนี่ยครับ
แสดงว่าทางหน่วยงานภาครัฐบอกว่าจะเป็นสำนักงานปศุสัตว์เปิ้นก็เข้ามาพอมากอยตลอดเลย
ได้ครับใช่ครับเพราะว่าตรงนี้เนาะคือโรคของไก่ก็มันก็มีอหิวานิวคาสเซิล
อืม เจ้า
ฝีดาษหรือโรคหวัดแล้วก็ช่วงก่อนที่รุนแรงก็ไข้หวัดนก
แม่น
พอไข้หวัดนกเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่เพราะนั้นเราก็ต้องมีระบบป้องกันเนี่ยครับ
อืม เจ้า อืม ก็คือเราก็ต้องดูแลรักษาความสะอาดตัวแม่นก็เจ้าเนาะ
ครับ
แล้วอู้ถึงในเรื่องของการที่เราเลี้ยงไก่ชนจะเอี้ยเจ้า คือไก่ทุกตัวนี่สามารถเอาไปชนได้ก็เจ้า
มันก็มีการคัดคัดเกรดเนาะ
อ๋อ บ่ใช่ว่าทุกตัวจะไปแข่งได้
ยัง ครับเขายกตัวอย่างเนาะ
เจ้า
นักฟุตบอลมีลูกออกมาเป็นนักฟุตบอลก็มีเป็นนักมวยก็มี
อ่า แม่น
เป็นนายแบบไปเหี่ยก็มี
<laughs> เจ้า
เนาะ <laughs> แล้วเพราะนั้นเนี่ยไก่ก็เหมือนกันมีสิบตัวเนี่ยก็จะเก่งเรียงลำดับมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนี่ยแล้วก็เขาก็คัดเอาตัวเก่งๆเนี่ยไปจนหรือว่าไปหรือว่าขาย
เจ้า
นะแล้วไก่เนี่ยตัวที่มันตกเกรดคือป้อก็เก่งแม่ก็เก่งลูกว่าเอาทาน
เออ
กินดีนอนดีตุ้ยเหยก็ไปจ้างกิโล
<laughs> เป็นไก่ไก่แกง
ถูกต้องครับ
<laughs> เฮามีเก่งมีโก้มีแกงหล่อเนาะเจ้า
ครับครับครับ ใครใครจะเข้าไปสู่ อ่าช่องไหน เนาะเป็นไก่เก่งก็ไปในช่องของไก่เก่งเป็นไก่โก้คือบางตัวก็หุ่นดีอย่างอย่างดีหมด
เจ้า อื ม เจ้า
บัดชอบตีมวย จะ
เออ นะมันก็เหมือนคนเฮาเนี่ยเนาะ
ก็ แม่นครับ
อ่าบ่ใจว่าออกมาแล้ว ทุกคนจะเก่งจะได้ไปหมดแต่ทุกอย่างก็ต้องมีการคาดการเลือกนะเจ้า
จะเก่งไปก่อนหมด ครับ
การที่เฮาฝึกซ้อมเจ้า อันนี้ครูนิ่มฝึกที่นี่เลยก่อ
ก็ ขั้นตอนการฝึกคือไก่อายุประมาณหกเดือนเนาะ
อ๋อเจ้า
มันจะเริ่มเป็นหนุ่ม
เจ้า
ไก่แม่ก็จะเริ่มวางไข่ก็ไปเปลี่ยนแม่พันธุ์คัดตัวงามๆตัวที่เข้าลักษณะ
เจ้า
สายพันธุ์ดีเอาไปเปลี่ยนแม่พันธุ์อันที่บางงาม บัดเข้าในอุดมทัศนีไก่โจรเขาก็คัดไปเป็นไก่เก่งเหีย
อืม เจ้า
แล้วแล้วก็ตัวที่งามเข้าเกรดเนี่ยเขาก็จะส่งขายพ่องเอาเลี้ยงต่อพ่องเนี่ยครับ
อืม
แล้วทีนี้ว่าตัวปูเนี่ยเขาก็จะต้องเอามา ออกกำลังนะออกกำลังเนี่ยใดก็เอา โล่น เวียนสุ่มเพื่อเขาเวียนสุ่มแล้วก็บินหลุมแล้วก็เช็ดน้ำ
เจ้า
บ้านเฮาเพื่อนเฮาว่าอาบน้ำไก่ เนาะแล้วก็เอาไปตากแดดอ่อนๆไว้เพื่อก็สดชื่น
อ๋อเจ้า อืม
แล้วก็จะบะเหม็นกลิ่นอย่างเงี้ย
อ๋อ
คนก็จะเงางามนี้แล้วก็
เจ้า
พอไก่มีสุขภาพดีนี่ก็เฮาก็เอามา ประลอง
อ๋อ
ถ่ายคลิป
เจ้า
เนาะปัจจุบันนี้ มันคลิปเนาะ
เจ้า
อันอย่างก็คลิปหมด
อ่าแม่น
นะ <laughs> ดีก็มีไม่ดีก็มีทีนี้เขาเอาคลิปไก่เนี่ยประมาณสัก
อืม
สามถึงห้านาที
เจ้า
นะครับเอาไปลง YouTube เอาไปลง TikTok
อืม
เอาไปลงเฟซ
เจ้า
อ่าคนที่เปิ้ลชอบ แฟนคลับเปิ้ลก็จะทักมาว่าตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่
อ๋อเจ้า
เอี้ยแล้วก็หรือว่าเขาจะประมูลกันนี่ก็
เจ้า
อันนี้คือเป็นการสร้างตลาดออนไลน์ให้กับเกษตรกร
เจ้า
อย่างที่นี่นะครับ ก็จะนัดกันว่า วันเสาร์ตอนเช้าวันอาทิตย์ตอนเช้า วันพุธตอนบ่ายเนี่ยเขาก็จะเอาไข่เลี้ยงไก่ก็เอามาประลองถ่ายคลิปไว้แล้วก็เอาลงถ้ามีคนสนใจเพื่อก็จะทักมา
อืม เจ้า
ถามราคาว่าตัวนี้ พันหนึ่งขายไหม
อืม
เปิ้ลแบบเปิ้ลพอใจเด้อเปิ้ลก็ว่า ยังยังอ่าแต่ถ้า
ยัง อา
ห้าพันเออเข้าท่าละอีกก็
อืม เจ้า
คือไก่คัดเกรดผ่านแล้วเนี่ยมันจะเริ่มต้นที่ สามพัน ห้าพัน
อื
เนี่ยเพราะนั้นเปิ้ลขอขอปิดนะครับอย่าหรือว่าเจ้าของไก่เปิ้ลต้องได้
ม เจ้า
ราคาเพิ่มเปิ้ลก็จะประมูล
เจ้า
ครับ
ก็คือมาที่นี่เลย
มาที่นี่เลย
อ๋ออันนี้คือเหมือนเป็นจุด
และอันนี้เป็น เป็นเพียงส่วนหนึ่งของจุดหนึ่งในตำบลน้ำดิบเฮา
เจ้า อา
ก็ยังมี
หลายแห่งอาหลายๆ
หลายๆซุ้ม ครับ
จุด หลาย ๆ แห่งนะเจ้าที่เปิ้นได้มีการ อ่า ดูแลไก่ชนพันธุ์เหล่าป่าก๋อยนะเจ้า
ครับ
ทีนี้ในเรื่องของการที่เฮามาส่งเสริมเฮาเลี้ยงไก่ชน อะอย่างจะเอี้ยเจ้า มันเป็นการสร้างรายได้ให้กับเฮาให้กับชุมชนอะอย่างจะได้พ่องเจ้า
ครับจากจากที่เราเคยเก็บข้อมูลมาเนาะอย่างพี่น้องบ้านเราปะก๋อยเนี่ยมีสี่ร้อยกว่าครอบครัวเนี่ย
เจ้า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีไก่เลี้ยงอยู่หลังบ้าน
อืม
เลี้ยงแล้วก็เอาไปไหน เปิ้นก็เอามาที่นี่พ่องเอาไปที่ตลาดของเปิ้นพ่องเสร็จแล้วก็เอามาขายได้มูลค่าเพิ่มตลาดนี้ก็หลายๆคนเปิ้นก็ทำในแนวนี้ก็มีหรือว่าถ้าบ่ได้ทำตลาดเองมาที่นี่ก็ได้แล้วถามว่าไก่โจรนั้นดีอย่างใดสินค้าเกษตรมีไก่โจรอย่างเดียว
เจ้า อืม เจ้า
ที่เกษตรกรมีมีสิทธิ์ที่จะตั้งราคาขายเองได้
อืมเจ้า
เนาะอย่างลำไยเนี่ยพ่อค้าเข้ามาเขาต้องถามว่าคือสักเท่าใดอย่า
<chuckles>
<laughs> เนาะเอาไปส่งลงเปิ้นจะซื้อเท่าใดก็ขายเท่าอัน
แม่นเจ้า อืม
เนาะ
ก็ถือว่าช่วยสร้างรายได้ให้กับในชุมชน
ครับ
ถือว่าแทบแทบจะเป็นอาชีพเสริมที่เหมือนจะเป็นรายได้หลัก <chuckles> ได้เลยเนาะ
ใช่ ใช่ครับคือตรงนี้ตอนที่ผมรับราชการตั้งแต่ปีสองสามจนถึงหกหนึ่งเนี่ยในในโรงเรียนบ้านลาปะก๋อยนี้ถามว่า
เจ้า เจ้า
รายได้เสริมกับรายรายได้ดักรายเดือนเนี่ยบางครั้งหมดสู้รายได้เสริมมาได้
อืม แม่นเจ้า
เนาะ แล้วแต่ที่ที่มาตรงนี้ได้ก็อู้อย่างแตนกับหลายๆคนและที่เปิ้นทำเป็นอาชีพเสริมแล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวเปิ้นได้
เจ้า
แต่จะมีจุดหนึ่งจุดที่ว่าจะถูกถามว่าคนเลี้ยงไก่นี่เป็นขี้ไก่ไปโจรไก่ก่อ
อืม
เล่นการพนันก่อ
อืม
อันนี้จากข้อมูลที่ก่อนหน้านั่นน่ะผมทำทำงานวิจัยเรื่องนี้
เจ้า
เพื่อที่จะเอาไก่โจรเนี่ยมาแก้ปัญหาเด็กติดเกม
อืม
ที่ที่จะทำเรื่องการทำคอสสาม
เจ้า
เรื่อง ครูชำนาญการพิเศษนี่นะก็เขาก็ป้าว่าคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลี้ยงไก่ในเราปะก๋อยไปโจรไก่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นอกนั้นเพื่อนก็อยู่บ้านขายไก่เอา
เจ้า
อย่าครับ
อืม
แล้วก็เลยเอามาถ่ายทอดให้นักเรียนว่าการพนันไม่เคยทำให้ใครร่ำรวย
แม่น
แต่การเลี้ยงไก่นี่ทำให้คนร่ำรวยได้
ถูกต้องเจ้า
เนาะ ครับ
อ่ะ นอกจากจะช่วยลดปัญหาเด็กติดเกม จริงๆก็คือเป็นการส่งเสริมเรื่องของการมันเป็นเกมกีฬาเนาะ
ใช่ครับ
อู้ง่ายๆ แล้วก็เป็นการส่งเสริมให้ชุมชนเนี่ยได้รายได้ ต้องบอกว่าหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่ส่งออกไก่เนี่ยดังดังไปทั่วอาเซียนแล้วนะ แม่นก็เจ้า
ก็อย่างทุกวันนี้นะครับจะมีรถฮับไก่ส่งไก่มาฮับในซุ้มนี่เลยมันต้องเอาไปฝากหลายทางละมีรถส่งไก่โดยเฉพาะ
อืม สุดยอดเจ้า
ก็โดยสถิติของ ปศุสัตว์หรือเนี่ยมีไก่ออกจากลำพูนประมาณสามคันรถต่อวัน
โอ้โห
คันหนึ่งก็ประมาณหกสิบตัว
ดังนะเนี่ย ดังนะเนี่ย เธอดังนะ
แล้วก็
<laughs> เจ้า
คือบัจจัยมีหนึ่งเดียวก็เราประกอยที่เดียวแต่อื่นที่อื่นเพื่อก็มีแต่เป็นไก่ชนสายพันธุ์อื่น
เจ้า สายพันธุ์อื่นอ่า
ครับ
แต่สายพันธุ์เหล่าป่าก๋อยต้องมาที่บ้านน้ำดิบแห่งนี้นะเจ้าถ้าเกิดว่าไพ่ที่เปิ้นพออยู่เจ้า
ครับ
เปิ้นสนใจ บอกว่าจะเป็นในเรื่องของการเลี้ยงไก่ไก่ชน เปิ้นควรที่จะดูดูแลอย่างจะใดเจ้า และที่สำคัญ ถ้าเกิดมีไผอยากจะมาศึกษาหรือว่ามาเรียนรู้วิถีชีวิตที่นี่ ต้องมาติดต่อที่ไหนอย่างจะใดเจ้า
ครับถ้าอยากจะเข้ามาดูมาศึกษารายละเอียดนะครับมาทัศนศึกษาก็มีหน่วยงานหลายๆหน่วยที่มาแล้วก็หนึ่งเปิ้ลก็ติดต่อผ่านสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสำนักงานปศุสัตว์อำเภอติดต่อมาทางองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำดิบนะครับเปิ้ลก็จะแนะนำหรือเซิร์ชเข้าไปใน
เจ้า
Google ว่าไก่ชนเหล่าป่าก๋อยครูนิ่ม
อืม
ก็จะขึ้นมาหรือว่าไก่ชนเหล่าป่าก๋อยบ้านเหล่าป่าก๋อยอย่างเงี้ยเปิ้ลก็จะมีข้อมูลออกมาให้เขาเลือก
เจ้า
นะเพราะว่ามีหลายซุ้มหลายเหล่าหลายพันเนาะครับ
สามารถมาขอคำแนะนำได้เลย ครูนิ่ม
ยินดีครับ
พร้อมที่จะให้คำตอบแล้วก็คำแนะนำ เพราะว่าที่
ครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันดีกว่าเนาะ
อ่าแม่นเจ้า
ครับ
แล้วก็มาเยี่ยมชมได้ แล้วก็จะได้สัมผัสกับธรรมชาติจะอี้นะเจ้า แล้วก็ได้เรียนรู้วิถีชีวิตจะอี้โตยเนาะ
ครับ ครับ
ระหว่างคนกับไก่ที่ต้องบอกว่าสุดยอดแต่ๆเลย สร้างรายได้ต้องมีความฮักโตยฮักในเรื่องของการที่จะดูแลไก่ เพราะว่าข้าเจ้าเข้ามานี่คือสะอาดแต่ๆเลยยังไม่ได้กินขี้ไก่แต่ๆ
ใช่ครับ
<laughs> แล้วก็ดูนี่ก็คือมีอะอย่างที่มันเป็นแบบบ่ได้เลอะเทอะอะอย่างเลยเจ้าก็ใครที่สนใจนะเราสามารถที่จะมาติดต่อครูนิ่มได้ ขอคำแนะนำขอคำปรึกษาได้เลย วันนี้ต้องขอบพระคุณครูนิ่มเป็นอย่างสูงนะเจ้าที่ให้โอกาสมาได้เยี่ยมชมกิจการไก่ชนในวันนี้นะเจ้าขอบพระคุณเจ้า
เออครับครับ ครับ
คุณผู้ชมเจ้าเดี๋ยวเราจะยั้งกันสักกำนะเจ้าช่วงช่วงหน้าไปปะกันช่วงท้ายของรายการเจ้า
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ภาคเหนือ